โรงเรียนบ้านนามั่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สาม ตั้งอยู่ในหมู่ที่ สอง ตำบล ถอนนาลับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม ดังปรัชญาของโรงเรียน นัตถิ ปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวรัตดาวัน สายสิงห์ โรงเรียนบ้านนามั่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด แปด คน นักเรียนทั้งหมด สี่สิบ คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้น อนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สอง ดาวจำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังนี้ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านนามั่งได้มีการจัดสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่น สวยงามปลอดอบายมุข โดยที่โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญการสร้างบรรยากาศที่เหมาะกับการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังเรื่องคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ได้มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ทั้งภายนอกและภายใน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปีโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปโครงการ เพื่อนำมาพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับชุมชนเข้าร่วมงานประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านทางช่องทางต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับ สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนบ้านนามั่งเป็นผู้มีความรู้ มีความเข้าใจในคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมมีการบริหารงานที่มุ่งมั่น และขับเคลื่อนโครงการโดยการกำหนดนโยบายแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงานเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชน มีวิถีชีวิตพอเพียงเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านนามั่ง มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม และกรอบแนวคิดคุณธรรมของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการคัดเลือกครูแกนนำเพื่อเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ และนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนครู โดยครูมีการออกแบบแผนการเรียนรู้สื่อการสอน หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องด้านคุณธรรม มีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังและประเมินคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน มีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรมการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปความรู้โครงงานคุณธรรม สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้พัฒนาตนเองปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในโรงเรียน และนอกโรงเรียน จากการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ผ่านมา เมื่อทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของโครงงานคุณธรรม ทั้งผู้บริหารครูนักเรียนและผู้ปกครอง ส่งผลให้พฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ลดลง โดยใช้การประเมินจากการสังเกต สอบถามผู้ปกครอง คุณครูนักเรียน พบว่านักเรียนมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมของโรงเรียน